หาหนังสือติวคณิตจีนพิชิต CSCA ฟังทางนี้ ก็สำหรับหนังสือที่ทางเว็บไซต์ CSCA เนี่ยได้แนะนำนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดตอนนี้คือ 1 เล่มเท่านั้นนะคะ มีชื่อว่า An Intensive Guide to Mathematics นะคะ เล่มนี้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะได้ทางเว็บไซต์ blcup.com หรือของสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยภาษาและปักกิ่งได้เลย หรือว่าจะมีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ที่ประเทศไทยขายจัดจำหน่ายอยู่ก็คือ I Love I Learn นะคะ เราก็สามารถสั่งซื้อมาได้อ่านได้เลยนะคะ ก็เราเชื่อว่าหลังจากนี้หนังสือเล่มนี้จะขาดตลาดแน่นอนนะคะนอกจากนี้นะคะ เราซื้อก็เห็นว่ามันเป็นเนื้อหา高中数学นะคะ ก็แนะนำหนังสืออีก 5 เล่มนะคะ ก็ชื่อว่า高中数学นะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยที่ประเทศไทยยังไม่มีจัดจำหน่ายเลย ถ้าใครอยากจะได้หนังสือที่เหลือพวกนี้นะคะ เอาไว้มานั่งอ่าน ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้จากเถาเป่า JD.com หรือ 1688 ถ้าใครที่มีบัญชีธนาคารของประเทศจีน ก็สามารถที่จะสั่งได้ไม่ยาก หรือว่าจริงๆที่นายหน้าที่ประเทศไทยก็มีเยอะ เราก็สามารถฝากเขาแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อหนังสือยังไง หรือว่ายังไม่มีทุนทรัพย์มากมาย เราซื้อก็ขอแนะนำให้พวกเราเนี่ยก็ไปหาข้อมูลจากในแอป WeChat หรือว่า Weixin ของเรากับเสี่ยวหงชูหรือ Red Note จริงๆก็มีไฟล์ที่เขาแปะเอาไว้ให้เราสามารถไปโหลดได้ฟรีนะคะ ก็สามารถที่จะ search เลยคำว่า高中数学แล้วเราก็ไปหาโหลดเอามาได้นะคะ เป็น PDF หรือจะเรียกว่า高中数学档案แบบนี้จริงๆก็มีบาง account เนี่ยที่เขาก็คือแปะเอาไว้ให้เราเข้าไปโหลดได้ฟรีๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเสี่ยวหงชูนะคะก็มีวิดีโอมากมายเลยที่มีคนโพสต์เพื่อสอนวิชาคณิตนะคะมีครูคณิตเนี่ยมาทำ vlog เพื่อสอนภาษาจีน สอนคณิตเนี่ยให้เราสามารถเข้าไปดูเรียนรู้จากพวกเขาก็ได้ด้วยแบบนี้นะคะ ก็ยังไงเราซื้อก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่แต่มันก็ไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปสำหรับคนไทย ใครเนี่ยที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามีเทคนิคดีๆอะไรเราก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะเชียร์ยก